เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีไซส์ด้วยวะ มันมีไซส์ด้วยวะ เฮ้ยเหมือนใหญ่เลยเนี่ย ฮะ ฮะ เฮ้ยดูทรงน่าใหญ่อะเนี่ย ใหญ่หรือมุดดินวะเฮ้ยแต่มันดิ้นใหญ่อะ เฮ้ยแจ๋ว เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ เฮ้ย โอ้ยตัวนี้เป็นโลเว้ย เฮ้ยช่อนใหญ่ โอ้โหเห็นน้ำเลยไหว เฮ้ย ได้แล้วโว้ย ช่อนใหญ่เว้ย